ครับท่านผู้ฟังครับเรากลับเข้ามาในช่วงที่ 3 หรือช่วงสุดท้ายนะครับของรายการกว่าจะมาเป็นไทย วันนี้ก็ประจำวันเสาร์ที่ 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 นะครับ ผมธีรพัฒน์ tserirangsan ก็อยู่กับท่านผู้ฟังมาตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกานะครับตอนนี้ก็ 17 นาฬิกา 46 นาทีนะครับ ก็คงจะพูดถึงแว่นแคว้นต่างๆนะครับที่ ก่อนที่จะมีการสถาปนาแคว้นสุโขทัยเนี่ย ในบริเวณสุวรรณภูมิหรือว่าแหลมอินโดจีน เอาที่ใกล้ๆของเรามากขึ้นเนี่ยนะครับ ก็จะมาดูว่าถ้าเราแบ่งเป็นภูมิภาคนะครับภาคกลางเนี่ยนะครับ ภาคกลางก็จะมีแว่นแคว้นที่สำคัญบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็คือแคว้นทวารวดีซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นแคว้นของมอญอพยพมาจากแถบตะวันตกของจีนลงมาทางใต้ตามลำน้ำโขงแล้วก็ลุ่มน้ำสารวินเข้าสู่พม่าตอนล่าง แล้วก็อพยพลงมาแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณซีกตะวันออก ก็แคว้นนี้ก็มีความเจริญรุ่งเรืองในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 12 หรือ 13 เพราะว่ามีการบันทึกไว้โดยภิกษุจีนรูปหนึ่งครับชื่อว่าสวนทงเนี่ยได้บันทึกเรื่องราวของแคว้นทวารวดีไว้ เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 13 ว่ามีอาณาจักรชื่อว่า โถโลโปตี เกิดขึ้นบริเวณทิศตะวันออกของอาณาจักรศรีเกษตร และก็บริเวณ ทิศตะวันตกของอาณาจักรอีสานปุระนะครับทวารวดีก็เป็นอาณาจักรใหญ่ มีความเจริญแผ่ออกไปกว้างขวางครอบคลุมดินแดนที่เป็นภาคเหนือและก็ภาคกลางของประเทศไทยในปัจจุบัน เลยไปจนถึงหัวเมืองมอญริมฝั่งทะเลอันดามัน ศูนย์กลางของอาณาจักรทวารวดีนี่อยู่ที่ใดก็ไม่ปรากฏชัดเจนนะครับ แต่ว่านักประวัติศาสตร์ก็มีความเห็นแตกต่างกันเป็น3กลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็เชื่อว่าทวารวดีนั้นอยู่ที่เมืองนครชัยศรี อีกกลุ่มก็เชื่อว่าอยู่ที่อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี กลุ่มที่3ก็เชื่อว่าทวารวดีนะครับอยู่ที่ตำบลคูบัว จังหวัดราชบุรี การที่มีข้อสันนิษฐานแตกต่างกันนี้นะครับก็เพราะว่าบริเวณทั้ง3แห่งนี้ต่างก็มีร่องรอยของเมืองโบราณ มีศิลปะวัตถุโบราณสถานแบบทวารวดีจำนวนมากครับอยู่ในหลายท้องที่ แต่ที่สำคัญก็คือแคว้นทวารวดีก็น่าจะมีศูนย์กลาง อยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับเพราะว่าพบเหรียญที่จังหวัดนครปฐม มีจารึกภาษาสันสกฤตครับว่าศรีทวารวตี สวรปุณยะ ไม่รู้จะอ่านถูกไหมนะครับอ่านยากทีเดียว เป็นภาษาสันสกฤตนะครับ การขุดค้นทางโบราณคดีเนี่ย ก็น่าจะเชื่อนะครับได้ว่าศูนย์กลางของแคว้นทวารวดีเนี่ย ซึ่งเดิมเชื่อว่าอยู่แถวเมืองอู่ทองเนี่ยนะครับ ต่อมาก็เห็นว่าน่าจะอยู่ที่นครปฐม เพราะว่านครปฐมนี่อยู่ใกล้ทะเลติดต่อกับภายนอกได้สะดวก แล้วก็ศูนย์กลางอำนาจต่อมาก็มาอยู่ที่ละโวอโยธยาและก็อยุธยาตามลำดับนี่นะครับ ประชาชนส่วนใหญ่ของแคว้นทวารวดีก็นับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท งานสร้างสรรค์ศิลปกรรมก็ล้วนเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาครับ เน้นการสร้างศาสนสถานและก็รูปเคารพใน ลัทธิศาสนาฮินดูเป็นสำคัญ และก็รับอิทธิพลจากอารยธรรมอินเดียครับมาผสมผสานกับความเชื่อและก็วัฒนธรรมดั้งเดิมของตนเอง แล้วก็พัฒนาเป็นลักษณะเฉพาะของตนนะครับที่เรียกกันว่าศิลปะสมัยทวารวดี ก็ถือว่าวัฒนธรรมของทวารวดีนี่มีความเจริญครับแล้วก็แพร่หลายไปไกลทีเดียว ก็ถือว่าเมื่อเจริญแล้วก็ต้องมีเสื่อมทวารวดีมาเริ่มเสื่อมในราวปลายพุทธศตวรรษที่ 16 เมื่ออิทธิพลของขอมหรือเขมรโบราณนี่นะครับ เริ่มที่จะเข้ามาแทนที่ในอาณาบริเวณนี้ นะครับ ในแถบภาคกลางก็ยังมีอีกแคว้นหนึ่งคือแคว้นละโวครับก็เป็นชุมชนโบราณ ตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างนี่นะครับ ก็มีความเจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 โดยพระยาการวรรณดิศราชกษัตริย์นครปฐมนี่นะครับเป็นผู้สั่งให้สร้างเมืองละโวขึ้นเมื่อพุทธศักราช 1002 แต่เมืองละโว นครปฐมอู่ทองสุพรรณภูมิเนี่ยนะครับในช่วงนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของแคว้นทวารวดี โดยละโวนี่ก็มีความสำคัญในฐานะที่เป็นเมืองลูกหลวงทางด้านตะวันออกของอาณาจักร เมืองละโวนี่นะครับมีแม่น้ำไหลผ่านที่สำคัญมีอยู่3สายด้วยกัน คือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักแล้วก็แม่น้ำลพบุรีครับ ก็เกิดความอุดมสมบูรณ์มีเส้นทางติดต่อเมืองอื่นๆ ติดต่อกับที่ราบสูงโคราชนะครับ แล้วก็มีเขตติดต่อกับทะเลสาบเขมร ติดต่อกับบริเวณชุมชนโดยรอบ ก็ทำให้ละโวกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่เศรษฐกิจดี นะครับ แล้วก็มีความเจริญด้านการปกครองแล้วก็วัฒนธรรม แล้วก็ยังเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนา ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 13 นี่นะครับความเจริญของละโวเนี่ย ก็เป็นที่ยอมรับไปจนถึงเมืองหริภุญชัยครับ ดังจะเห็นได้ว่ามีพระนางจามเทวีแห่งเมืองละโวเนี่ยนะครับขึ้นไปครองเมืองหริภุญชัย ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 13 ตามตำนานจามเทวีวงศ์ นอกจากนี้แคว้นละโวก็ยังได้รับวัฒนธรรมฮินดูแล้วก็พระพุทธศาสนาลัทธิมหายานจากขอม ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 16 เป็นต้นมานะครับก็เชื่อว่าแคว้นละโวนั้น ตกอยู่ใต้อำนาจทางการเมืองของขอม สมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่ 1แล้วต่อมาแคว้นละโวก็ได้ย้ายราชธานีใหม่นะครับมาตั้งตรงปากแม่น้ำลพบุรี ปากแม่น้ำลพบุรีนี่ก็อยู่บริเวณที่แม่น้ำลพบุรีนี่ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับท่านผู้ฟัง เมื่อราวๆพุทธศักราช 1625 แล้วก็ตั้งชื่อว่าอโยธยา ส่วนเมืองละโวเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นลพบุรีนะครับแล้วก็มีฐานะเป็นเมืองลูกหลวงของแคว้นอโยธยา อีกแคว้นหนึ่งนะครับในบริเวณภาคกลาง ก็คือแคว้นนครชัยศรีครับ แคว้นนี้ก็เจริญรุ่งเรืองในราวๆพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 18 โดย แคว้นนี้ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของแคว้นศรีเกษตรในประเทศพม่านี่นะครับ แล้วก็ทางทิศตะวันตกของแคว้นละโว คือแคว้นทวารวดีนี่นะครับ แล้วก็ทางทิศตะวันออกของแคว้นทวารวดีนี่ก็คือแคว้นอีสานปุระในประเทศกัมพูชา แล้วก็อาณาจักรจามปาในเวียดนาม แคว้นนครชัยศรีนี่ตั้งอยู่ทางซีกตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ถ้าจะพูดแล้วก็คืออยู่ที่เมืองนครชัยศรีครับก็คือนครปฐมโบราณนี่เอง แล้วก็ใกล้ๆกับเมืองคูบัวในเขตจังหวัดราชบุรีนะครับก็เป็นเมืองสำคัญในระยะแรกๆครับ ต่อมาได้มีการขยายตัวของบ้านเมืองบริเวณลุ่มแม่น้ำท่าจีนแม่กลองแล้วก็ลุ่มแม่น้ำเพชรบุรี แล้วก็บริเวณตอนเหนือไปยังเขตจังหวัดชัยนาทแล้วก็นครสวรรค์ แคว้นนครชัยศรีนี่นะครับก็เป็นแคว้นที่นับถือพระพุทธศาสนาเป็นสำคัญ ก็มีการสร้างพระสถูปเจดีย์แล้วก็พระพุทธรูปขนาดใหญ่ เช่นพระปฐมเจดีย์พระประโทนเจดีย์เป็นต้นนะครับ ต่อมานี่นะครับพัฒนาการของแคว้นต่างๆในภาคกลางนี่นะครับท่านผู้ฟังครับ มาใกล้เคียงกับสมัยสุโขทัยเนี่ย ก็จะมีแคว้นอโยธยานะครับซึ่งก็มีพัฒนาการขึ้นมานะครับซึ่งผมก็จะกล่าวอธิบายภายหลังนะครับ จากแคว้นอโยธยาแล้วก็จะมีแคว้นสุพรรณภูมิ เพราะว่าแคว้นสุพรรณภูมินี่ก็ปรากฏชื่อครั้งแรกในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งก็คือศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงนี่นะครับ ซึ่งก็บอกว่าเมืองนี้ก็ตั้งอยู่บริเวณเขตตะวันตกของที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ติดกับแม่น้ำสุพรรณบุรี แล้วก็กระจายตัวอยู่แถบลุ่มแม่น้ำท่าจีนแม่กลองเพชรบุรีแม่น้ำน้อยนี่นะครับ ถ้าจะพูดไปแล้วก็คือแถวแถวจังหวัดสุพรรณบุรีนี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกแคว้นหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงที่อาณาจักรสุโขทัยนี่นะครับกำลังเจริญรุ่งเรือง ส่วนในแคว้นทางภาคใต้เนี่ย ก็เกิดขึ้นในราวๆพุทธศตวรรษที่8ถึง12ที่สำคัญนี่นะครับก็มีอยู่2แคว้นด้วยกันก็คือแคว้นตามพรลิงกับแคว้นนครศรีธรรมราชนะครับแคว้นตามพรลิงนี่นะครับ เขียนโดยจดหมายเหตุของจีนเดิมก็เรียกแคว้นนี้ว่าแคว้นตันเหมยหลิวครับ ตันเหมยหลิวเนี่ยตั้งอยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ของประเทศไทยในปัจจุบัน สันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ทางตอนล่างของอ่าวบ้านดอนลงไป จนกระทั่งถึงบริเวณนครศรีธรรมราช บริเวณนี้ก็เป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ด้านธรรมชาตินะครับ มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้าการขายเศรษฐกิจดีเพราะว่ามีเส้นทางผ่านของเรือนะครับที่เดินทางไปค้าขาย ที่จีนบ้างอินเดียบ้างตะวันออกกลางอะไรต่างๆนะครับแคว้นตามพอลิงนี่ก็คล้ายๆเป็นเมืองที่อยู่ระหว่างเส้นทางการค้าขายนี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นสถานที่ที่มีชัยภูมิที่ดีครับเพราะว่าติดต่อได้ทั้ง ฝั่งมหาสมุทรทั้งสองฝั่งคือฝั่งทะเลอันดามันแล้วก็ฝั่งทะเลด้านอ่าวไทย นะครับมีอ่าวที่เป็นท่าจอดเรือได้ ตามพอลิงนี่ก็ถือว่ามีเศรษฐกิจที่ดีครับแล้วก็มีกลุ่มคนต่างๆเข้าไปตั้งหลักแหล่ง มีการผสมผสานทางด้านเผ่าพันธุ์และวัฒนธรรม นะครับแล้วก็มีการ ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาครอบครองในกลุ่มต่างๆนะครับในที่สุดก็ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอาณาจักรศรีวิชัย ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 ก็ไปตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรกัมพูชาสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะครับก็อย่างที่ผมได้พูดไปเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนนะครับส่วนแคว้นนครศรีธรรมราชก็สันนิษฐานว่าพัฒนามาจากแคว้นตามพรลิงนี่นะครับ คือก่อตั้งมาตั้งแต่ประมาณพุทธศตวรรษที่ 13 จนกระทั่งถึงพุทธศตวรรษที่ 16 นี่นะครับก็มีการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองมาก ดินแดนทางภาคใต้นี่นะครับก็เป็นเส้นทางการค้าขายอย่างที่ว่าไปแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นแคว้นนครศรีธรรมราชก็ถือว่ามีความเจริญ รุ่งเรืองขึ้นมาตามลำดับนะครับแต่ว่าก็อาจจะถูกพวกโจละหรือพวกทมิฬในอินเดียทางภาคใต้ขึ้นมาโจมตีบ้างนะครับ แล้วก็มีการรบพุ่งกันระหว่างพวกทมิฬกับพวกอาณาจักรศรีวิชัยเนี่ย จนกระทั่งมาถึงพุทธศตวรรษที่ 18 แคว้นนครศรีธรรมราชนี้นะครับ ซึ่งเคยตกอยู่ภายใต้การปกครองของพวกโจละหรือพวกทมิฬเนี่ย ก็ถูกราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราชหรือราชวงศ์ปัทมวงศ์เนี่ยนะครับเข้ามาปกครอง แล้วก็เราจะพบว่ามีศิลาจารึกตำนานพงศาวดารต่างๆเนี่ย ที่ทำให้ทราบรายละเอียดของแคว้นนครศรีธรรมราชนี่พอสมควรทีเดียวครับ เรื่องของแคว้นนครศรีธรรมราชก็มาเริ่มเสื่อมอำนาจลงในราวพุทธศตวรรษที่ 19 แล้วต่อมาก็ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสุโขทัยสมัยพ่อขุนรามคำแหง แล้วก็ในที่สุดก็ถูกกองทัพของพระเจ้าอู่ทองแห่งกรุงศรีอยุธยาเนี่ยครับเข้าโจมตี นะครับ แล้วก็ถือว่าถูกรวมเข้ากับอาณาจักรอยุธยานี่เอง นะครับท่านผู้ฟังครับอันนี้ก็เป็นแคว้นในภาคใต้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเล่ากันต่อนะครับว่าแคว้นในภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นอย่างไร นะครับแต่ว่าวันนี้รายการ กว่าจะมาเป็นไทยนะครับเวลาของ รายการก็หมดลงแล้วนะครับผมธีรพัฒน์ tserirangsan ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอไทยเราอยู่เป็นไทย ขอไทยเราอยู่คู่ฟ้า
พบกับรายการ กว่าจะมาเป็นไทย โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีรพัฒน์ tserirangsan ได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาทาง FM